พระเอกนางเอกดัง โชว์หวานออกสื่อ ซบไหล่ยิ้มหวานก่อนแท็กหาแฟนคลับแห่แซวกันหนักมากค่ะ คู่รักที่กำลังมาแรงในนาทีนี้ก็ต้องยกให้กับนายใบเฟิร์นพิมชนก พระเอกสุดหล่อของนางเอกสาวสวยมากความสามารถ ที่ออกมาเปิดตัวคบกันแล้วทำเอาคนทั้งประเทศฟินกันไม่ไหวค่ะ ดูสัมภาษณ์ทีไรก็ต้องเขินตามกันทุกที มาครั้งนี้ทำเขาเราเขินอีกแล้วค่ะ เตรียมแคปความน่ารักกันรัวๆทำเอาแฟนๆฟินไปตามกันหลังจากที่สาวใบเฟิร์นพิมชนกได้อัพรูปลงบนอินสตาแกรม เพราะรูปที่อัพลงนั้นเป็นรูปคู่ค่ะ ซบไหล่กันเบาๆ และเขาแท็กหาด้วย น่ารักสุดๆค่ะ สตอรี่ถัดมานายณภัทรก็ลงทานข้าวด้วยกัน ที่ฟินไม่ไหวยังไง เห็นเขารักกันแล้วมันดีต่อหัวใจขนาดนี้ค่ะ